ไอหนึ่งเพชรทองมันมาเป็นสายเหรอ
เออน่าจะใช่แหละไอ้เหี้ยนี่แม่ เอ้ย
โอ้โหไปตายนี่อีกแล้ว ห้องใหญ่ทุกทีเลย
ยาอ่อนไอสัตว์
มันน่าจะนะน่าจะห้องใหญ่ สวยที่วางเอตายที่วางเอตายนะห้องใหญ่หนึ่งตัวหน้าห้องใหญ่หนึ่งตัว
เย็ดแม่มันจะมีฟันกู
ห้องใหญ่ห้องใหญ่ห้องใหญ่
โอ้เอ้ยสะพานสองตัวบ้านเราพี่สะพานขึ้นบ้านบ้านบ้านเราบ้านเราสะพาน
ห้องเล็กห้องเล็กด้วย
สองตัวสองตัว
โอ้ห้องใหญ่เฮียห้องใหญ่ห้องใหญ่
ไปไปที่วางเอแล้ว
เข้าบีได้ปะ
อยู่ตรงเขาเรียกเฮียว่าด่านนี้ไม่เป็นด้วย
บอมเอบอมเอตัวไหน
อยู่ไหนอะ
ตัวนี้เหรอตัวนี้ห้องใหญ่วางวางวางบีได้นะเข้าบีได้
บอมเอ มันอยู่แถวเอไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่เข้าบีเลยพี่นุ ไปเข้าเข้า
พี่รู้ไหนแล้วพี่ตายไปแล้ว
พี่นุตายละ
วางบีแต่กด เอ
ได้ <laughs>
เรดิโอเอจุดตั้งบี มันสลับกัน
เฮ้ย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 จะเสียวินไอ้เฮีย นั่นไงว่าแล้ว
เฮ้ย สัตว์เลยโดนได้ไงวะ
ทำยิงไม่โดน
น่าเสียดายวะเสียดายวินนะ
ตาย ตัวตึงตาย
ยาวตายยาวตายยาวตายห้องใหญ่ตายไปไปไป
สอง มันไหนมันไหน
เอาแก๊สให้
เดี๋ยววางให้
ไป เอาแก๊สต่อ
ช่วยไหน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 
เฮ้ยเฮ้ยบ้านเราตัวหนึ่ง
ไม่ช่วยไหนช่วยไหนตรงตรงเลยสัตว์โอ้โห
วางไหนวางไหน
อุ้ย ทะลุสองไอ้เหี้ยห้องเล็กห้องเล็ก มีอีกนะตาย
อุ้ยยิงแฮกโดน
ไม่ใช่
มีห้องเล็ก
เฉย
น้องเล็ก
มันมาปั่นนะไอ้เหี้ยหนึ่งเพชรมันปาแฟดใส่อ่ะ
ตายตาย
ฮะ
ไปนะ
ยิงไม่โดนเฉยเลย
ไอ้คนไหน
อุตส่าห์พิมพ์ขอที่แล้วนะไอ้เหี้ยไม่ออกให้ด้วยไอ้สัตว์กวนตีนนะ
มันปาแฟดใส่เหรอเมื่อกี้อ่ะ
ไอ้ตัวไอ้ตัวแปดแดงน่ะเหรอ
ใช่ใช่
เออ
อ๋อมันเป็นฝั่ง
เดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดน
แคนเดียวกับฝั่งคุณเหรอ
บินบินตาหน้าบินตาเอ้ยจบนี่บิน
ขนาดมาเป็นสายนั้นน่ะ
ได้ได้เดี๋ยวจัดให้
อุตส่าห์อุตส่าห์จะไม่
สะพานตัวนึงนะ
อยู่ไหนนะสะพานตัวหนึ่ง
ใต้ใต้ผ่านอะ
ไปทำบีได้แล้วเนี่ย
ใช่ใช่มีโล่งแล้วเนี่ย
ไปทำบีดีกว่าที่สะพาน
ไปไป
ยึดยึดยึดห้องพี่พี่พี่วางได้ปะเอ้ยเออ
แป๊บแป๊บ
วางเลยนะใครเข้าบีวางเลย
พี่พี่วางเลยผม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 เล่นห้องให้ วางให้หน่อย
ห้องใหญ่เหรอ
ห้องใหญ่
ห้องใหญ่ใช่ปะ
ผม
เกะกะ
ห้องใหญ่
เฮ้ยบันไดบีว่ะ เชื่อมเชื่อมบีอ่ะ
กะที่ฝ่ายเลยในเป็น
เอ้ยผมวางให้ผมวางให้
ตายตายสวยสวย
พี่พี่เฮงเล่นในห้องได้ปะ
ลงไปนะ
พี่พี่เล่นในห้องเดี๋ยวผมเล่นข้างล่างให้
ได้ได้ ได้ได้ มาหมุนเหรอ
ไม่มายิงค่ะ
ไม่รู้
ไม่เรา เฮ้ยนี่นี่ใต้ใต้น้ำใต้ถุน
ใช่ใช่ใช่
ใต้ถุนทางเชื่อทางหมุนน่ะขึ้นมาแล้วขวามือขวามือพี่เฮงขวามือ
เฮ้ยพวกกูยิงไม่ตายเหรอวะไอ้เหี้ย
ไอ้เฮงไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวห้องเดี๋ยวห้อง
ในประตู
ลงมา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 
มีสองตัว
โอ้ยเหี้ยแกมีลูกเดียวนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ย
เออเออเออ ล่อไว้ล่อไว้
เฮ้ยไอ้เหี้ยกดดันไอ้สัตว์
ได้แล้วได้แล้ว
เย็ดแม่กดดันไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เวลายังเยอะอยู่นะ
โอ้โห
ไอ้เย้มึงทำนี่อะไรเนี่ย
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย
เล่นก็แบบวันนั้นเลยนะเล่นก็แบบลุ้นจัดอะ
เย็ดแม่แล้วแกมีลูกเดียวกดตายเมื่อกี้
ไอ้เป้าจุดนี้มันยิงยากจริงๆเนาะ อาศัยแบบว่า
โอ้โหตกเลยโอเค
เขาเรียกว่าอะไร อ่าระยะประชิดอ่ะยิงได้ง่ายกว่า
อุ้ยเฮ้ย โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยสะพานเอ้ยสะพานมันมาทางบ้านเรานะตัวหนึ่งนะขึ้นผ่านมา
ไม่ตายวะ
ห้องใหญ่ห้องใหญ่
ใหญ่เพิ่มเลือด
ที่วาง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 เอ้ยข้างบนพี่
สวย
โอ้ห้องเล็กยิงก่อนไอ้เหี้ย
เอ้ยระหว่างบ้านตุ้ยนะระหว่างบ้านตุ้ยนะ
โอ้โห เว้ยสะพานบ้านเรา
ตายสะพานตายสะพานตายผมบอก
เออเออ
เอสอง สะพานมีเหรอ
สะพานตายตายแล้วไม่รู้ไหมกว่า
ตัวอะไรมันตายไปแล้ว เฮ้ยใครโดนเหล่าวะ
พี่สกอตเล่นตัวไหนพี่กอตท็อปเทนเหรอ
เหมย เหมยหลิน
ทำเอทำเอเฮ้ย
ทำเองได้นะทำเองได้วางแล้ววางแล้วอุ้ยตรงนี้ตรงนี้
โอเอสองตัวเลย ห้องเล็กห้องเล็กสกอต
วางวางเลยวางเลยวางเลย
เอเอยังไม่ตายตัวนึง
สามตัวนะ
ไอ้เหี้ยสามแยกสามแยกนะห้องเล็ก
เชื่อมบีเชื่อมบีทางทางเออะ มาบอกใครวะเนี่ย เออ
เนี่ยมัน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 ขายเชื่อปะล่ะไอ้เหี้ยหนึ่งเพชรอะคนตีนไอ้เหี้ยเนี่ย
เหี้ยรอเลย ใครนะ
ใช่ใช่
ไอ้หนึ่งเพชรอะไม่ยอมออกไอ้สัตว์
เออไอ้เหี้ย
ตัวที่มันเหล่าใครไม่รู้เมื่อกี้
ทำไมมันไม่ยอมบอกให้ว่าขอที่
เออ
เหี้ย
ไอเอฟมันจะมาไง ใต้ใต้สะพาน
ขึ้นหมุนได้ปะขึ้นยากอยู่ดีแม่งหมุนยืนรอไอ้เหี้ย
สวย
ไป
ซ้ายมือ
นี่จัด
เดี๋ยววางให้
เอได้
วางเลย
เดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหมุน
เอแล้วทำเอแล้ว
เอ้ยเอ้ยหมุนขึ้นได้พี่ขึ้นมาเลย
เฮ้ย
ไหนวะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อยู่อยู่อยู่ไอทางเชื่อมอะไอ เออ ผมผมดูหมุนให้ผมดูหมุนให้
ห้องเดียวห้องใหญ่เปล่า ห้องใหญ่เปล่า
ไอ้สัตว์นี่คอยมานี่ดิ
ห้องใหญ่เปล่า
ไอ้เหี้ย
สวยสวยสวย
เฮ้ยเจยิงเยอะจังวะ ลืมดูเพิ่งเพิ่งเห็นสกอร์
โปรเปล่า
โอ้โหโห
<laughs>
ใส่เบเล่สองใบอะ
แบนอยู่แล้วเดี๋ยวผมบอก จี เอ็ม เข้ามาแบนให้เลย
รอบัฟรอบัฟ
หมอหาพ่อมึงไอควาย
สวย
ลงซ้ายมือนะ
ไปไปเอได้เอได้
ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก ห้องเล็กห้องเล็ก
สัตว์เอ้ยแม่งเห็นช้าเอ้ยไอไอหลุมหลุมหลุมอะไรเอ้ยหลุมไม่ใช่หลุมไอไอ
อะไรเอ่ยห้องเล็ก วางวางบีได้วางบีได้
ตาย
ไอหมุนหมุนหมุนหลุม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 สองตัวหลุมยิงหน่อย
ไปไป
เฮ้ยใต้ใต้หลุมใต้หลุมเอ
หลุมหลุมช่วยยิงหน่อยหลุมโดดยิงหลุมหน่อย
หลุมเอยังอยู่หลุมเอยังอยู่
ตุ้ยหน่อยดิตุ้ยหน่อยดิ
สวยเชื่อมเชื่อมเออ
เออ
วุ่นวายยิ่งหาย
ดาวดาวพี่นุดาว
เอ้ยพี่เตะเตะหน่อยเอฟมาเอฟมา